สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างนะครับ รถ Honda นะครับ เวฟ 110i ทุกรุ่นนะครับ เวฟ100เก่า เวฟ125นะครับ เวลาทำเครื่องใหม่แล้วทำไมลูกสูบแหวนอายุการใช้งานมันสั้นจังนะครับ ถ้าเราใช้งานมา 5-6 หมื่นโล หรือว่าแสนโลขึ้นไปเนี่ยนะครับ เวลาเราคว้านลูกสูบเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ควรที่จะดูตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนชุดคลัตช์เนี่ยครับ เราต้องถอดชุดนี้ออกมาล้างให้ลูกค้าด้วยนะเนี่ยครับ สิ่งแรกคือตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องต้องล้างนะครับ ต้องสะอาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สองครับ คือต้องถอดชุดคลัตช์3ก้อนนี้ออกมาล้างนะครับ มันจะมีเศษขี้คลัตช์เศษเหล็กที่มันสึกหรอจากเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมากองอยู่ตรงนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเศษเหล็กหรือเศษเนี่ยเศษพวกเนี้ยมันไปกวนวนอยู่ในเครื่องยนต์ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หนึ่งเลยคือเครื่องยนต์อายุงานสั้นแน่นอน ถ้าใช้งานมา 4-5 หมื่นโล 60,000 โลเนี่ย ควรถอดชุดนี้ออกมาล้าง ถอดชุดคลัตช์ก้อนออกมาล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูแป๊บหนึ่งนี่ครับ ถ้าเศษขี้คลัตช์เหล่านี้หรือว่าเศษโลหะที่มันสึกหรอจากเครื่องยนต์เราเนี่ย มันไปกวนหมุนวนอยู่ในเครื่องนั่นแหละ ความเสียหายก็จะเกิดมาจากเศษพวกนี้แหละครับ